5 ไมค์ไร้สาย เล็กกระทัดรัด ราคาถูกอีกด้วย ยุคนี้ใครๆก็สร้างคอนเทนต์และเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ของตัวเอง โดยทำกันได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุย ขายสินค้า เล่นเกม หรือทำ vlog เราก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟน 1 เครื่อง แต่เพื่อคุณภาพงานที่ดี ภาพและเสียงต้องชัดเจน อาจจะต้องพึ่งอุปกรณ์เฉพาะทางกันบ้าง อย่างเช่น microphone ที่จัดว่ามีความสำคัญมาก เพราะมันช่วยทำให้ผู้ชมคอนเทนต์ของเราได้ยินเสียงพูดชัดเจน ดูคอนเทนต์ของเรารู้เรื่อง และเพลิดเพลินมากขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ครั้งนี้ผมได้รวบรวม 5 ไมค์ไร้สาย เล็กกระทัดรัด พกพาง่าย ที่สำคัญราคาถูกอีกด้วย จะมีรุ่นอะไรบ้าง มาดูกันครับ อันดับที่ 1 TNVI Wireless Microphone เป็น microphone ไร้สายแบบหนีบปกเสื้อ ใช้การส่งสัญญาณไร้สายแบบ 2.4 GHz ตัว microphone ยังรับเสียงได้รอบทิศทาง ตัวส่งและตัวรับมีแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ในตัว รองรับการทำงานได้ 6-8 ชั่วโมง หลังจากการชาร์จเต็มแล้ว มาพร้อมกับสายชาร์จ USB Type C 2 เส้น เพื่อที่จะสามารถชาร์จตัวส่งและตัวรับได้พร้อมกัน มีคลิปหนีบโลหะขนาดเล็ก ช่วยให้ติด microphone และเครื่องส่งสัญญาณเข้ากับเสื้อได้ มีการออกแบบที่เล็กและกระทัดรัดน้ำหนักเบา มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ปลั๊ก TRRS ขนาด 3.5 มิลลิเมตร ตัวรับสัญญาณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป แท็บเล็ต รวมถึงกล้องได้ด้วย ซึ่งถือว่าใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับการบันทึกวิดีโอ สตรีมสด แชทออนไลน์ ร้องเพลง บรรยายการสอนในห้องเรียน ใช้งานได้ภายในระยะประมาณ 50 เมตร ใช้เวลาในการชาร์จ 1 ชั่วโมง ราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 1,000 บาท อันดับที่ 2 Hollyland Lark M1 ไมค์ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดสำหรับสาย vlog หรืออินฟลูเอนเซอร์เป็น microphone Hollyland Lark M1 เทคโนโลยี LC3 Codec รับเสียงรอบทิศทาง ตัดเสียงรบกวนได้ดี น้ำหนักเบา พกพาง่าย มีน้ำหนักเพียง 0.42 ออนซ์เท่านั้น สามารถติดปกเสื้อได้ทุกรูปแบบ กล่องชาร์จใช้เวลาชาร์จชั่วโมงครึ่ง เมื่อชาร์จเต็มแล้ว ตัวรับและตัวส่งสามารถทำงานได้ถึง 8 ชั่วโมง และสามารถชาร์จไปใช้ไปได้ microphone ไร้สาย Lark M1 ตัวนี้มีอัลกอริทึมประมวลผลเสียงอัจฉริยะที่มีประสิทธิภาพ รับส่งสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง 200 เมตร ในพื้นที่ที่เปิดโล่งไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 2,590 บาท อันดับที่ 3 Saramonic Blink 500 Pro Wireless Microphone ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามดูคอนเทนต์ตามสื่อต่างๆ เราจะเห็นคนใช้ไมค์ตัวนี้กันเยอะมากในประเทศไทย โดยตัวนี้เป็นรุ่นที่เรียบง่ายและเล็กที่สุดของ Blink 500 Pro X ทำให้การบันทึกวิดีโอได้ง่ายขึ้น ผ่านการเก็บเสียงที่คมชัดออกแบบรูปลักษณ์ที่เล็กลงและน้ำหนักเบา เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย เช่นพอดแคสต์ vlog live streaming การผลิตคลิปวิดีโอบนแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงการถ่ายภาพยนตร์สั้น โดยมาพร้อม microphone รอบทิศทางที่มีความไวสูง -39 เดซิเบล และการตอบสนองความถี่อยู่ที่ 20 GHz สามารถปรับระดับเสียงได้ถึง 6 ระดับ ให้คุณภาพเสียงระดับมืออาชีพ บนตัวส่งสัญญาณที่มีขนาดเล็กและเบา พอที่จะหนีบเข้ากับคอเสื้อได้ทุกรูปแบบอย่างง่ายดาย โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 3,650 บาท อันดับที่ 4 BOYA BY-V Ultra Compact Wireless Microphone System เป็นระบบไมโครโฟนไร้สายระดับมืออาชีพ ที่เหมาะสำหรับการบันทึกเสียงขณะเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหน เจอ ambient ขนาดไหน ก็สามารถบันทึกพอดแคสต์หรือไลฟ์สดได้อย่างชัดเจน ซึ่งออกแบบมาสำหรับอุปกรณ์ Apple iOS และ Android โดยให้เสียงคุณภาพสูงในราคาไม่แรงทำให้เข้าถึงผู้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น โดย BOYA BY-V Series มีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา ด้วยน้ำหนักตัวส่งเพียง 9.5 กรัม และน้ำหนักตัวรับเพียง 6 กรัมเท่านั้น ใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟน ก็สามารถเริ่มบันทึกได้ทันที ตัวส่งสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 9 ชั่วโมง หลังจากการชาร์จเต็มแล้ว และข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือ ตัวรับไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟ ถือว่าเป็นไมค์ที่คุ้มค่ามากๆ โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 890 บาท อันดับที่ 5 BOYA BY XM6 Ultra Compact Wireless Microphone System เป็นระบบไมโครโฟนไร้สายแบบ Dual Channel 2.4 GHz ประกอบไปด้วย 2 ตัวส่งและตัวรับ 1 ตัว เป็นโซลูชันการบันทึกเสียงที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานวิดีโอ ใช้งานร่วมกับกล้อง DSLR กล้อง mirrorless สมาร์ทโฟน รวมถึงคอมพิวเตอร์ได้ การประมวลผลที่มีเสียงรบกวนต่ำ มีจอแสดงผล OLED ใช้งานง่าย โดยข้อมูลจะมาแสดงบนหน้าจอได้อย่างชัดเจน มีช่องเสียบหูฟังบนตัวรับสัญญาณสำหรับการเช็คเสียงแบบเรียลไทม์ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ 7 ชั่วโมง ระยะการทำงานสูงสุดได้ถึง 100 เมตร โดยต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ โดยราคาถูกที่สุดที่เราหาได้ก็คือ 1,380 บาท เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับไมโครโฟนไร้สายที่เรามาฝากกันในวันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำคอนเทนต์วิดีโอ เพราะถ้าหากว่าเราถ่ายวิดีโอมาอย่างสวยงาม แต่เสียงนั้นใช้ไม่ได้ เสียงแตก เสียงแย่ มีเสียงรบกวนรอบด้าน วิดีโอนั้นก็จะไม่สมบูรณ์แบบ ดูไม่รู้เรื่อง ดังนั้นคุณภาพเสียงจึงสำคัญมาก หวังว่าไมค์ wireless ที่ผมนำมาฝากวันนี้ จะเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังเริ่มผลิตคอนเทนต์วิดีโอลงแพลตฟอร์มต่างๆกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production ก็ขอให้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการถ่ายภาพนิ่ง วิดีโอ และข่าวสารวงการกล้อง รวมถึงสมาร์ทโฟน มาให้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ